คุณผู้ชมคงเคยได้ยินพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคำว่าบวรที่ย่อมาจากบใบไม้วแหวนรอเรือบ้านวัดโรงเรียนทั้งสามหน่วยนี้มีความเชื่อมโยงกันนะคะและหลายพื้นที่ก็ได้มีการบริหารจัดการทั้งสามหน่วยนี้ได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะที่นี่ค่ะโรงเรียน Pudalay Mahavijalaya วันนี้นะคะลูกน้ำจะมาขอความรู้จากพระคุณเจ้าสังคมธนปัญโยค่ะนมัสการพระคุณเจ้าค่ะ
ขอเจริญพร
ค่ะพระคุณเจ้าคะคำว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนค่ะทั้งสามส่วนนี้มีความเชื่อมโยงเกี่ยวข้องกันมาตั้งแต่ในอดีตใช่ไหมคะ
ใช่ คือบ้านวัดโรงเรียนหรือคำว่าบวรเนี่ยซึ่งเป็นพระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งพระองค์ได้มีพระราชดำรัสเอาไว้ว่าถ้าหากชุมชนไหนเนี่ยสามารถพัฒนาให้ยั่งยืนได้เนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องมีองค์ประกอบอย่างน้อยๆก็มีมีหมู่บ้านหรือชุมชนนะแล้วก็มีโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีศาสนสถาน
ค่ะ
หรือวัด
ค่ะ
ถ้าเป็นชุมชนของพี่น้องมุสลิมหรือก็จะมีมีโบสถ์มีมัสยิด
ค่ะ ค่ะ
คือเขาเรียกว่าองค์กรให้ครบก็จะเป็นการพัฒนาชุมชนให้ยั่งยืนเขาเรียกว่าการพัฒนาชุมชนสามารถที่จะพึ่งพาตนเองได้
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีความมั่นคงและยั่งยืนต่อไป
ค่ะ
ตามศาสตร์ของพระราชา
ค่ะ
หรือตามแนวพระราชดำรัสของพระเจ้าอยู่หัวที่ว่าให้ใช้หลักเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นวงจรเขาเรียกว่าเป็นห่วงโซ่หรือว่าวงจรชีวิตมีบ้านมีวัดมีโรงเรียนและที่จะทิ้งไม่ได้คือข้าราชการ
ค่ะ ค่ะ
พระองค์ว่าต้องมีบ้านวัดโรงเรียนและก็ข้าราชการ
ค่ะ
อยู่รวมกันพัฒนาชุมชนให้มั่นคงและยั่งยืนได้เนี่ยก็จะเป็นการพัฒนาอย่างยั่งยืนต่อไป
ค่ะ ค่ะ
นี่คือแนวพระราชดำรัสครับ
ค่ะเป็นหน่วยที่เข้มแข็ง
ถูกต้อง
ค่ะพระคุณเจ้าคะอย่างที่โรงเรียน Pudalay Mahavijalaya แห่งนี้เนี่ยสามารถทำให้ทั้งสามหน่วยเกิดการบริหารจัดการจนเกิดความสัมพันธ์อย่างยั่งยืนขึ้นได้จริงถ้าสมมุติในชุมชนต่างๆเขาอยากจะเริ่มต้นตั้งแต่วันนี้จะเริ่มจากหน่วยไหนก่อนดีคะ
อือฮึ อืมคือพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยท่านมีพระราชดำรัสไว้ชัดเจน
ค่ะ
เราต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วค่อยพัฒนา
ค่ะ
ดังนั้นในชุมชนแต่ละชุมชนเนี่ยมันจะมีความเข้มแข็งแตกต่างกัน
ค่ะ
ค่อยๆหมุนค่อยๆเข้าหาชุมชน
ค่ะ
เข้าหาชุมชนได้เนี่ยชาวบ้านผู้ปกครองได้ก็เข้าสู่ข้าราชการและโรงเรียน
ค่ะ
พอเข้าใจมันก็ค่อยๆเดินทางพัฒนาไปด้วยกันเลย
พัฒนาไปด้วยกัน ค่ะก็คือต้องหาหน่วยที่เข้มแข็งที่สุดก่อนเหมือนเป็นผู้นำหลังจากนั้น
ใช่
ทั้งสองหน่วยที่เหลือก็จะเดินไปพร้อมๆกัน
ถูกต้องเป็นการเขาเรียกเป็นการพัฒนาร่วมกัน
อย่างนี้ ค่ะ
เพราะเราเข้าใจเข้าถึงจึงพัฒนาไง
ค่ะอย่างเช่นโรงเรียน Pudalay Mahavijalaya แห่งนี้นะคะขอเรียนถามค่ะว่ามีจุดกำเนิดเริ่มต้นจากอะไรคะ
จุดกำเนิด Pudalay Mahavijalaya มาบเอื้องเนี่ยคือตอนนั้นหลวงพ่อทำอยู่ที่ดอยผาส้ม
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งทำสำเร็จแล้วและเราเป็นเครือข่ายของมูลนิธิกสิกรรมธรรมชาติที่นี่ท่านดรวิวัฒน์สัญญธรรมธรก็ไปกราบนิมนต์หลวงพ่อให้ลงมาช่วยสร้างโรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่นี่ศูนย์เข้มแข็งนะ
ค่ะ
ที่นี่ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงที่นี่นี่เข้มแข็งมาก
ค่ะ
แต่ยังไม่มีโรงเรียน
อืม
ยังไม่มีวัด
ค่ะ
ท่านก็เลยไปกราบหลวงพ่อให้มาช่วยสร้างวัด
ค่ะ
ตอนนี้เรามีวัดเล็กๆเกิดขึ้นมีพระ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีโรงเรียนหลวงพ่อก็สร้างโรงเรียน Pudalay Mahavijalaya ขึ้น
ค่ะ ค่ะ
โดยการไปขออนุญาตจากกระทรวงศึกษาธิการ
ค่ะ
เพราะหลวงพ่อจบบริหารการศึกษา
ค่ะ
ก็รู้ว่าการที่จะสร้างโรงเรียนอย่างไรสร้างโรงเรียนทางเลือกเกิดขึ้นเพราะ Pudalay Mahavijalaya นี้เป็นระบบหนึ่ง
ค่ะ
ในการศึกษาของประเทศคือในระบบนอกระบบและการศึกษาทางเลือก
ค่ะ
ดังนั้นจึงเป็นที่มาของการศึกษาที่ใช้ศาสตร์ของพระราชาเนี่ย
ค่ะ
มาบูรณาการเป็นหลักสูตร
ดังนั้นณวันนี้นะคะจนถึงกระทั่งทุกวันนี้ณที่โรงเรียน Pudalay Mahavijalaya มาบเอื้องแห่งนี้ก็คือมีครบละบวรบ้านวัดโรงเรียนนะคะเดี๋ยวลูกน้ำจะขออนุญาตไปสอบถามผู้ใหญ่บ้าน
ใช่ใช่ ถูกต้อง อือฮึ
ว่าทั้งสามหน่วยณที่นี้เนี่ยมีการบริหารจัดการแล้วก็มีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างนะคะ
อือฮึ แล้วหลวงพ่ออยากจะขอฝากไว้นิดหนึ่งว่าไม่ว่าชุมชนไหนก็ตาม
ค่ะ ค่ะ
ถ้าปรารถนาจะเดินตามรอยของพ่อหรือเดินใช้ศาสตร์ของพระราชาในการพัฒนาชุมชนเนี่ยหลวงพ่อขอให้ข้อคิดอยู่นิดหนึ่งว่าท่านต้องเข้าใจเข้าถึงแล้วจึงพัฒนา
ค่ะ ค่ะ
แล้วค่อยศึกษานะครับดังนั้น Pudalay Mahavijalaya หรือว่าศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงมาบเอื้องนี้ยินดี
ค่ะ
ให้ข้อคิดเห็นต่างๆถ้าสงสัยอะไรก็ค่อยๆโทรเข้ามาคิดว่าก็ฝากเบอร์โทรศัพท์แล้วก็ฝากอีเมลเว็บไซต์หรือ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก เอาไว้
ค่ะ
กับทางรายการด้วย
ค่ะไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชมหรือหน่วยงานใดสามารถโทรมาได้นะคะตามเบอร์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ
ได้เลย ได้เลย และเชื่อมั่นว่าทุกชุมชนสามารถทำได้และพัฒนาให้มั่นคงยั่งยืนได้อย่างแน่นอนถ้าเราปฏิบัติตามแนวทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระราชดำรัสเอาไว้
ค่ะ ค่ะขอเพียงเราคิดจะเริ่มเราเริ่มเลยนะคะนมัสการขอบพระคุณพระคุณเจ้าค่ะ
ถูกต้อง ขอเจริญพร
ค่ะเราจะมาพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านอลงกรณ์นะคะว่าบวรบ้านวัดโรงเรียนหรือว่าบวรนั้นมีความเชื่อมโยงเกี่ยวเนื่องกันอย่างไรบ้างโดยเฉพาะที่นี่นะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่บ้านคะพูดถึงชุมชนที่นี่นะคะได้พูดคุยกับพระคุณเจ้ามาบอกว่าก่อนหน้านี้ชุมชนที่นี่ก็คือมีความเข้มแข็งอยู่แล้วใช่ไหมคะบ้านวัดโรงเรียนได้มีความเชื่อมโยงสัมพันธ์ดูแลกันยังไงบ้างคะ
ที่นี่จริงๆ คือต้องยอมรับว่ามันเป็นเรื่องใหม่ คือเป็นคอนเซปต์เรื่องของบวรเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ที่พระองค์ท่านทรงตรัสเอาไว้
ค่ะ
ในในในขั้นต้นเนี่ยที่นี่ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่เราจะทำให้ดูตั้งแต่เริ่มเลยว่าไม่มีอะไร
ค่ะ
มีแต่ศูนย์ฝึกอย่างเดียวนี่แหละ
ค่ะ
แล้วก็มามีหมู่บ้านขึ้น มีชุมชน ต่างคนต่างก็มาในแต่ละสาขาอาชีพ
ค่ะ
ซึ่ง ซึ่งแต่ละคนที่มาเนี่ย ก็ต้องมีการปรับพื้นพื้นฐาน เราก็ใช้ศูนย์ฝึกนี่แหละเป็นส่วนที่ทำให้ความคิด
ค่ะ
แล้วก็เรื่องของทฤษฎีเรื่องของการปฏิบัติต่างๆเนี่ยตรงกัน
ค่ะ
ทีนี้บ้านนี้ก็เป็นพื้นฐานของงานต่างๆที่เราทำนะครับ
ค่ะ
แล้วก็มันก็เชื่อมโยงกับโรงเรียน ตรงที่ว่าเด็กๆที่เป็นลูกใช่ไหมครับเป็นบุตรของคนในชุมชนเองเนี่ยส่งมาเรียนที่มาบเบื้อง
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เองเขาก็รู้สึกว่าเบาใจ
ค่ะ
แล้วก็ได้ช่วยงานเกื้อกูลกัน ส่วนวัดเอง ก็เป็นหน่วยหนึ่งที่ คือเป็นหน่วยที่ฝึกนะครับทางด้านจิตใจ
ค่ะ
เรื่องของคุณธรรม เรื่องของความกตัญญูเนี่ยจะเห็นได้ชัดว่าตอนเช้าๆเนี่ย
ค่ะ
เราต้องตื่นแต่เช้า แล้วก็เด็กๆก็ต้องไปตามบาตรผมเองก็
ค่ะ อืม
บ่อยครั้งที่ได้เดินตามบาตรเหมือนกัน
ค่ะ
คือไม่ใช่ว่าเป็นผู้ใหญ่เราจะเดินตามบาตรไม่ได้
ค่ะ
เราก็ต้องอ่อนน้อม
อืม
ครับแล้วก็ไปตามบ้าน บางครั้งก็ไปพูดคุยไปไปบอกบุญ
ค่ะ
นะครับ มันก็จะเชื่อมโยงกัน ในลักษณะที่ว่าโรงเรียนเป็นหน่วยที่ผลิตต้นอ่อนขึ้นมา
ค่ะ
หล่อหลอม หมู่บ้านเองก็คือเป็นคนประคับประคอง เป็นพ่อแม่เป็นผู้ปกครอง
ค่ะ
ส่วนวัดก็เป็นหน่วยที่ทำหน้าที่กล่อมเกลาจิตใจ เจียระไน
ค่ะ
ให้เขามีความเป็นมนุษย์
อืม
ที่ สมบูรณ์พร้อม
ค่ะ
นะครับ
เชื่อว่าหลายคนที่ชมเทปนี้อยู่นะคะ อาจจะเริ่มเกิดความสงสัย คือจากที่ได้พูดคุยมาอย่างในส่วนของหลวงพี่ทิมมี่ที่อยู่ที่นี่ ท่านเคยเป็นวิศวกรนาซามาก่อน หรือผู้ใหญ่บ้านอลงกรณ์ก็คือวิศวกรที่เคยอยู่ในเมือง ทำไมทุกคนที่นี่เนี่ยถึงได้ทิ้งชีวิตในเมือง ทิ้งเงินเดือนสูงๆมาอยู่ที่นี่
ครับ ผมคือโดยใจใจตัวเองเนี่ยรู้สึกว่ามันมีอยู่สามประเด็น
ค่ะ
ที่เรา คิดแล้วเราก็ หาคำตอบไม่ได้เลยในเมือง
ค่ะ
ว่าประเด็นแรกเนี่ย เราทำงานอยู่ในเมืองเนี่ยทุกๆวันถึงแม้ว่าหน้าที่การงานมันจะโอเคใช่ไหมครับมีเงิน
ค่ะ อืม
พอที่จะซื้อทุกอย่างได้ที่ต้องการแต่ว่าบ่อยครั้งเลยเรารู้สึกว่าทำไมมันไม่มั่นคงเลยในเมือง
ค่ะ อืม ค่ะ
มันมันเกิดจากอะไร ก็ ก็มาหาคำตอบแล้วก็พบว่า คือเราอยู่ในเมืองเนี่ยเราจำเป็นต้องซื้อทุกสิ่งทุกอย่าง
ค่ะ อืม
ซึ่งในเมืองเนี่ย มันเต็มไปด้วย ความรีบร้อนใช่ไหมครับความทุกคนจะต้องแข่งขันกัน
ค่ะ แก่งแย่งค่ะอืม
เพื่อจะให้ได้งานดีๆให้ได้โรงเรียนดีๆ
ค่ะ
นะครับซึ่งที่เนี่ยเป็นตอบโจทย์อย่างมากเลยถ้าเรามีครอบครัวเนี่ยมันเหมือนมีภูมิคุ้มกัน
ค่ะ ค่ะ
มีกำแพงแล้วก็มีคนที่คอยอุ้มชู
ค่ะ
มาอยู่ที่นี่ถึงแม้จะไม่ได้มีเงินเยอะแต่สิ่งที่มันเป็น
ค่ะ
สวัสดิการชีวิตเลยก็คือความที่ เรามี เด็กๆเรามีครอบครัวเรามีชุมชนนี่แหละ
ค่ะ อืม
ผมคิดว่าที่เนี่ยมีคำตอบ
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่ามาอยู่ที่นี่ แล้วก็ค้นพบความสุขที่อยู่ในเมืองมีเงินแต่เรากลัว แต่มาอยู่ที่นี่ความกลัวของเรา ลดลงจนแทบจะไม่มี
ครับเรามั่นใจที่นี่ครับ
ค่ะ ซึ่งสุดท้ายแล้วเนี่ยต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยต่างช่วยเหลือกันทั้งบ้านทั้งวัดทั้งโรงเรียนก็เลยมีความเข้มแข็งอย่างที่พื้นที่แห่งนี้นะคะที่โรงเรียน Pudalay Mahavijalaya นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณผู้ใหญ่บ้านอลงกรณ์นะคะ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะแล้วก็นี่เป็นหน่วยสามหน่วยนะคะที่ถือว่าเป็นทุนมรดกของประเทศไทยเรามาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันซึ่งเราสามารถทำให้ทั้งสามหน่วยนี้เกิดความเข้มแข็งได้ทั้งบ้านวัดโรงเรียนนะคะสุดท้ายแล้วค่ะจากหน่วยเล็กๆสามหน่วยนี้นะคะมันจะส่งผลต่อไปอย่างยั่งยืนและยาวนานต่อประเทศของเราช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ